ดีจ้าตัวเอง วันนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวจังหวัดยะลา พาไปเก็บทุเรียนแล้วก็กินกันสดๆที่สวนกับทุเรียนสายพันธุ์ที่ผมได้ชิมครั้งแรก เดี๋ยวผมจะพาไปดูการปลูกดอกไม้เมืองหนาวด้วย แล้วก็ไฮไลท์เลยนะเขาเรียกว่าอเมซอนแห่งเอเชีย ซึ่งอยู่ที่ชายแดนใต้ประเทศไทย แล้วเราก็จะไปแอบตามรอยเท้าสัตว์ป่าด้วย ชมแล้วก็สูดอากาศบริสุทธิ์เลย ความเป็นธรรมชาติระบบนิเวศที่สมบูรณ์ที่นู้นเป็นยังไง โอ้โห เดี๋ยวเรามาดูกัน ดูซิเพื่อนๆ เส้นทางที่เรากำลังจะไปเนี่ยล้อมรอบด้วยภูเขาและเต็มไปด้วยสีเขียว บ่งบอกเลยว่าเรากำลังเข้าเส้นทางป่าคือแบบไม่ใช่ตัวเมืองแน่นอนอ่ะ ซึ่งผมชอบมากการเที่ยวอย่างนี้ ผมชอบเสียงธรรมชาติ เสียงลมเมื่อพัดโดนใบไม้ เสียงสัตว์ เสียงนก เสียงลำธารอย่างเงี้ยโอ้โหเนี่ยสไตล์ผมเลย แล้วก็วันนี้เนี่ยนะผมมากับพี่ชายสองคนรับหน้าที่เป็นช่างภาพ
ถึงสักที ตอนนี้เรามาอยู่ที่บ้านนางกระแจะทานโตนะครับ ทุเรียนกวนใช่ไหมครับ โอ้คือต้องยอมรับนะไอ้นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ผมมาเลย มีการเบิ้ลเบิ้ลขึ้นไหมครับพี่ตะกร้าว่างครับ <laughs> เฮ้ยคือเอาตรงๆอ่ะผมไม่เคยเห็นต้นทุเรียนอย่างนี้เลยอ่ะทุเรียนอ่ะคือถ้าตกคือมันสุกแต่ว่าบางคนอ่ะก่อนที่มันจะตกเขาไปตัดคือความอร่อยไม่เหมือนกันแต่ถ้าให้ผมป้อนยังไงก็อร่อย <laughs> พวงเล็กนะถ้าพวงที่บ้านยาซีนเจ็ดนิ้ว
โอ้
โอ้ยสตาร์ทมือได้ด้วย โอ้ เอาป้ายตก <laughs> โอ้เมื่อกี้เราขับไม่ดูตะกร้า <laughs>
เออ นะ
เฮ้ผมเปิดทุเรียนเป็นนะเนี่ย อันนี้คือแบบสุกแบบที่มันตก
ใช่ มันอาจจะตกเมื่อวานตอนเย็นแต่เราไม่ได้มาเก็บไง
อืม แต่ส่วนตัวแล้วผมชอบแบบที่ตัดก่อนมันจะตกอะครับ แบบกรอบๆอันนี้คืออะไรอะครับ
เขาเรียกว่าทาบกิ่ง มันจะทำให้ต้นน่ะ มีความทนนะพี่ทนแล้วก็โตเร็ว อืม
แสดงว่ามันจะโตเป็นต้นเดียวกันเลย
ใช่ใช่ใช่
ใช่ ก็นี่ไงพอว่าพอว่าต้นนี้ติดแล้วเนี่ย
ต้นนี้ติด ก็ก็อาจจะตัดนั่น
ฮะ
ก็ตัดต้นนี้ออกไง
ตัด อืม
อ๋อมีรีสอร์ทด้วยเหรอครับ
อ่า
พี่เขา
อ๋อ
เป็นเป็นรีสอร์ทแห่งแรกของทานโตค่ะ
ห้องหกหกร้อยเมตรเจ็ดร้อยเมตร
หกร้อยเจ็ดร้อยแถมเงาะแถมทุเรียน
แถมเนาะแถมทุเรียนกลับบ้าน
โอ้ อ๋อ เราแกล้งพี่เขาไหมดึงไม้
ได้ได้อยู่นะ
อุ้ยผมเพิ่งเห็นเงาะไอ้นี่คือกินได้เลยใช่ไหมครับเนี่ยนี่เอาลูกสวยๆโหเนี่ยแกะมือเดียวก็ได้นะไฟ ห่างไกลผู้คน
สิ่งที่ผมชอบมากที่นี้เลยเนี่ยนะก็คืออากาศดีและผู้คนคือน่ารักอยู่รวมกันแบบพหุวัฒนธรรมอ่ะ คือผมสัมผัสได้เลยอ่ะถึงความอบอุ่นเนี่ยครับ และได้กินผลไม้หลากหลายด้วยบางชนิดผมไม่เคยกินเลยเช่นข้าวโพดหวานทุเรียนไข่ล่อโอ้โหดูชื่อดิ
เนี่ยค่ะที่เป็นเขาเรียกไข่ล่อเพราะว่าเม็ดมันล่อเออ
อ่า อืม เฮ้ย ครั้งแรกในชีวิตเลยเห็นเนี่ย คล้ายๆไอติมด้วยอ่ะ ไม่เคยเห็นกับตาไม่เคยชิมด้วย
โหและคือมังคุดคัดด้วยหรือว่ามังคุดดิบอะที่เขาเรียกอะนะรสชาติคือแบบเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่ผมกิน
อืม มันกรอบ
แล้วก็ทุเรียนกวนที่ผมชอบที่สุดในชีวิตนี้เท่าที่ผมเคยกินมาคือใช่สำหรับผมเลยอะ
สถานที่ต่อไปที่นี่เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
ตรงนี้เป็นศูนย์การเรียนรู้ฟาร์มของน้องโอ๊คซึ่งเป็น smart farmer ของทานโต
อ๋อ ครับ มีนก sun conure ด้วยชื่อเยลโล่ อันนี้ส่วนตัวนะเวลาผมเจอนกแก้วนะผมจะทำเสียงหืมหืมแล้วก็แบบขยับหัวดูนะเยลโล่ หืม โอ้ไม่เล่นกับคนคือนกแต่ละตัวก็นิสัยไม่เหมือนกันนะนะจะบอกให้ คือถ้าถ้าพ่อผมมานะเขาคงมีความสุขมากๆเพราะเขาเป็นคนชอบแพะเพื่อนๆก็รู้ว่าผมเลี้ยงแพะเยอะมากซึ่งแพะที่นี่เขาเรียกว่าพันธุ์พื้นบ้านแท้คือเมื่อกี้พี่เขาบอกว่าถ้าเป็นแพะบ้านเนี่ยเขาจะเลี้ยงแบบสารอาหารไม่ถึงไงพูดง่ายๆแต่ของเขาอ่ะพี่เขาจะอัดสมบูรณ์เลยอ่ะคือดอกไม้เมืองหนาวก็คือดอกไม้ที่มาจากภาคเหนือใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าสามารถปลูกในอากาศบ้านเราได้
ปลูกในพื้นที่จังหวัดยะลาได้เขต
ได้
โอ
ส่งมาครับ
้ หอมมากเลยเนี่ยส่วนใหญ่คนซื้อไปแบบไปทำอะไรครับ
ใช้ได้กับทุกงานครับตั้งแต่จัดช่อทำแจกันขึ้นบ้านใหม่จัดเกี่ยวกับงานแต่งงาน
ครับ ครับ ครับถ้าแบบนี้กี่บาทครับ
แบบนั้นนะครับสี่บาทครับ
สี่บาท
แต่ถ้าเกิดว่าเราขายเองแบบราคาปลีกสิบบาท
มันอยู่ได้นานแค่ไหนครับ
อันนี้สามารถปักแจกันได้ครึ่งเดือน
ถ้ามีคนจะให้พี่ช่วยจัดดอกไม้ช่อหนึ่งในการส่งเซอร์ไพรส์ให้ใครเนี่ยครับพี่คิดยังไงอะครับหนึ่งชุด
ครับ สี่ร้อยห้าสิบขึ้นไป
ครับ
จนถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทตัวอย่างอ่ะของพี่มีในเพจนะอันนี้สี่ร้อยห้าสิบ
ฮะ
ถูกไหมถูกมากอันนี้ที่พี่ให้ดูเมื่อสักครู่นี้เป็นกุหลาบมอนแดงเห็นว่า
ฮะ ครับ ครับ
ถ้าอันนี้อันนี้เป็นปทุมมาเนี่ยปทุมมาตัวนี้
โหยนี่เป็นสีขาวโคตรสวยอ่ะเนี่ยถ้าเพื่อนๆดูนะโหโคตรบรรยากาศอ่ะวันนี้เป็นเสมือนวันพักผ่อนอ่ะ ของตัวเองของทีมงานส่วนคนมาเปิดโลกคือแบบโหบรรยากาศมาก ท่านรองครับท่านรองมีแผนในการพัฒนายะลาเป็นไงบ้างครับ
จริงๆแล้วการพัฒนาเนี่ยเรามองว่าหลังจากสถานการณ์โควิดนะ
ครับ
ยะลาจะเป็นจังหวัดหนึ่งที่จะเป็นที่มาของคน เพราะฉะนั้นทานโตเนี่ยจะเป็นพื้นที่หนึ่งที่ใครเข้าแล้วเลยไปเข้าเบตงเราก็เลยวางว่าทำยังไงให้คนอยากเข้าทานโต
ครับ
จะขอพื้นที่ศูนย์วิจัยเพื่อให้กลุ่มชาวบ้านเนี่ยได้จัดระบบการจัดการท่องเที่ยวในเชิงชุม
อ๋อ ครับ ครับที่นี่ครับถ้าตอนเช้ามันมีหมอกหรือเปล่าครับ
มีมอง
มีครับมีเป็นหมอกธรรมชาติครับ
ยะลาเนี่ยจะมีเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับก็คือมันจะมีทะเลหมอกจะมีหมอกเนี่ยตลอดทั้งปีถ้าถ้ามีคนจะดูหรือว่าสั่งเนี่ยสามารถติดตามหรือโทรเพจไหนครับ
ตรง ใช่ นี่
ครับก็คือสามารถโทรเข้ามาโดยตรงที่เบอร์
ครับ
ศูนย์ แปด สี่ เก้า หก เจ็ด ศูนย์ สี่ แปด หนึ่ง นะครับ Facebook คือสามารถเข้าไปที่ช่องค้นหานะครับแล้วก็ค้นหากลุ่มที่ชื่อว่าสวนไม้ดอกทานโตครับ
โอเค เดี๋ยวเราไปชิมน้ำผึ้งจากรังสดๆกันเลยค่ะ
นั่นแหละของโปรดผมเลยน้ำผึ้งคือจะบอกว่าเวลาผมทำกับกับข้าวที่บ้านเนี่ยตัวเองไม่ไม่ชอบใส่น้ำตาลนะแต่ถ้าต้องการความหวานเช่นในกาแฟหรือส้มปั่นอะไรที่ผมทำเนี่ยหรือแกงผัดผัดอะไรเนี่ยผมจะใช้ความหวานของน้ำผึ้งแทนซึ่งวันนี้ผมจะได้กินน้ำหวานสดๆที่จากรัง
โอ้ยที่นี่มีเพราะเดี๋ยว
เนี่ยหวานไม่หวานมันดูที่สี
ค่ะเอา
ตอนนี้เนี่ยเรากำลังขับเข้าเส้นทางขดเคี้ยวเพื่อไปยังป่าฮาลาบาลานะครับดูเส้นทางโอ้โหคือแบบเอาซะผมมึนหัวเลยถ้าไม่มีใครบอกผมเนี่ยนะผมไม่คิดเลยว่ามันจะมีที่แบบนี้อยู่ด้วยและเราก็มาถึงณโครงการจุฬาภรณ์พัฒนาเจ็ดคืนนี้เราจะพักกันที่นี้แหละนะและตอนนี้เราจะกินข้าว
ทิชชู่ไม่เอามาเลย
และหลังจากนี้จะไปคลองโต๊ะโมะซึ่งอยู่สุดทางของเส้นทางนี้
โอเคเรามาถึงแล้วที่นี้ครับจะมีช้างป่าเยอะมากๆกลางคืนลงมานะซึ่งช้างป่าเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ชาวบ้านจะกลัวมากๆถ้ายินเสียงต้องรีบหนีเลยซึ่งดู ฝีมือช้างป่า ป้ายล้มแล้วก็ระหว่างทางอ่ะคือป้ายอะไรหลายอย่างล้มเยอะมากผมขอให้ทุกอย่างมันราบรื่นสำหรับทริปครั้งนี้เพราะผมอยากให้คลิปคลิปนี้ให้เพื่อนๆได้ดูเพราะว่าสิ่งที่เรามาเนี่ยเป็นที่ลับเอาง่ายๆอ่ะผมไม่รู้นะว่าผมจะได้มาไหมถ้าไม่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 ใช่โอกาสเนี้ย ที่นี่เขาเรียกว่าอะไรครับ
คลองโต๊ะคลองโต๊ะโมะ
ของโตโมอันนี้เป็นถ้าช้างเขาลงมาก็มากินน้ำที่นี่ใช่ไหมครับ
ส่วนมากเขาจะเขาจะลงอีกอีกเส้นหนึ่งช้าง
อ๋อแต่น้ำเส้นทางเนี่ยที่เขากินน้ำน้ำธรรมชาติแล้วช้างมันกินอะไรอ่ะใบไม้
ใช่ใช่ ส่วนมากกินหน่อไม้อะไม้ไผ่อะไรเนี่ย
หน่อไม้ที่มันโตอยู่ใกล้ริมน้ำอย่างเงี้ยครับอ๋อ
อ่า ใช่ใช่
ครับพอดีว่าผมได้ยินว่าเรากำลังจะเอาป่าฮาลาบาลาไปยื่นยูเนสโกเป็นมรดกโลกโอ้โหคือระดับโลกเลยนะแสดงว่าป่าฮาลาบาลาเนี่ยมันต้องมีอะไรที่มันพิเศษมากๆซึ่งผมอยากรู้ว่าในการที่จะไปยื่นลงทะเบียนมรดกโลกครับฮาลาบาลาต้องผ่านเกณฑ์อะไรบ้าง
ในของการจะเป็นมรดกโลกนะครับจะต้องมีความอุดมสมบูรณ์ตอบโจทย์เรื่องความหลากหลายทางชีวภาพนะครับว่ามีพืชพันธุ์มีสัตว์นะครับแล้วก็มีการใช้ประโยชน์ร่วมกันของชุมชนไม่มีความขัดแย้งก็คือมีการประสานประโยชน์ในการใช้ทรัพยากรให้เกิดความยั่งยืนครับผม
ไม่ใช่ว่าจะได้ง่ายๆนะกว่าจะ approve เนี่ยและผมเชื่อว่าฮาลาบาลาถ้าที่ผมได้สัมผัสคือหนึ่งในนั้นสมบูรณ์มากๆเท่าที่ผมรู้นะครับนกเงือกเนี่ยมันจะไม่อาศัยในป่าที่ไม่มีความอุดมสมบูรณ์ถูกต้องไหมครับไอเนี่ยคือสำคัญเลย
และหลังจากนี้เนี่ยเราจะเดินทางต่อเพื่อไปซุ่มดูกระทิงเห็นข่าวชาวบ้านบอกว่ากระทิงเนี่ยจะลงมาช่วงน้ำลด
โอเค คือตอนนี้นะกระทิงมันเริ่มออกมาแล้วมันส่งเสียงตุ๊ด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 แล้วเมื่อกี้ผมคุยเสียงดังกับพี่แล้วก็มีทางหัวหน้าบอกว่าพอละเงียบๆมันกำลังออกมาเพราะว่ามันได้ยินเสียงมันได้ยินกลิ่นไวมากเพราะเราพูดดังหรืออะไรเงี้ยมันจะหนีโอเคเดี๋ยวผมขอใช้เวลาตอนนี้จ้องมันตอนนี้เราพาเลนซูมมาด้วยเดี๋ยวจะซูมให้เพื่อนๆเห็น
เนี่ยครับไอ้นี่คือเวลา ห้าสี่สิบหก นะเราจะตื่นเช้าไปยังที่พี่เขาเรียกว่าน้ำใสถ้าโชคดีเราก็จะได้เห็นกระทิงด้วยตอนเช้าเนาะคือจะบอกว่าเราก็ปลอดภัยไว้ก่อนนะถึงแม้ว่ายน้ำเป็นยังไงก็ตาม เป็นกฎของเขาด้วย
ฟ้าเริ่มสว่างแล้วอากาศสบายอ่ะอากาศตอนเช้าอ่ะแต่ไม่ได้ถึงขั้นเย็นแบบโอ้โหอะไรนี่ไม่ใช่เลย ดูดิซ้ายขวาคือแบบโอ้โหคือแห้งโคตรดงดิบอ่ะ คือเราจะเดินไปอีกสิบนาที
ถ้าเป็นที่ปัตตานีเมื่อก่อนมันจะมีที่ดินแตกของนาที่อากาศแห้งอะแล้วก็คนถ่ายรูปเยอะมากหญ้าก็เริ่มขึ้นแล้วเนี่ย อ๋อโอ้เจ้าแม่แช่เฮ้ยสวยมากอะ
Ya duk duk letak no tiga hari jalan kita pada lah.
คนเมื่อก่อนเนี่ยการ trekking การปีนเขาการเดินป่าเนี่ยยอวิถีชีวิตเรายอดแชร์ด้วยหญ้าก็แบบ
Hmm.
แชร์เตยเตยนะยุปกระทิงด่ากินี่
Eh, hati boleh tu nak pergi jumpa dengan dia.
เพื่อนๆเปิดซับได้นะ
Turun tahu tu.
คือผมลุยมากดูดิ คือรองเท้าพลีชีพเลย
Belakang.
ไปไปเชียร์เตงอกแบบโนฮอนมาเลยอยู่นะดิแบบโน
Mana? Ni. Ya ya bekas dia tak serupa. Hmm, ni malah.
โอ้ดูออกด้วย
Ni usah ni.
บัสกวางคือแช่เนี่ยแบบที่บอกครับมีประสบการณ์มากเคยเคยเป็นหนึ่งในคอมมิวนิสต์เก่าซึ่งพูดภาษาจีนได้ด้วยโอ้เรียบร้อยดูทำให้เพื่อนๆมากแค่ไหนดูไปกากีกับพ่อเถอะ
Oh, sudah buat kasut lemau.
น้ำใสมากเขาบอกว่ามันจะเป็นฤดูด้วยถ้าเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเนี่ยน้ำจะขึ้นเยอะมากที่นี่เขาเรียกว่าของน้ำใสน้ำทำรถเยอะมากอะกระป๋อไป
Lima.
ยีมาโอ้ยีมาแปลว่าเสือปะปะยีนี่ใช่
Ya, ni banyak hari dah.
อ๋อ
Ikan, ya duk cari ikan makan.
ยีมา
Oh, lima cari ikan.
อ๋อเยอะโอเคโอเคก็นี่ใช่
Oh, ya. Ya tak mau haji boleh, ya tak mau temu dengan manusia.
ถ้ารู้ว่าต้องลุยน้ำอย่างนี้นะเดินเท้าเปล่าแล้วไม่เลยตัวเก่งมากพวกเขาอ่ะอ๋ออันนี้ของเมื่อกี้
Oh.
สดๆเลยของเมื่อกี้
Oh, clean ya. Hmm.
โอ้ได้กลิ่นด้วย
Ya makan, bekas ya makan kat ni tengok ni.
อ๋อเพิ่งกินนี่นี่แบบนี้ดา
Hmm. Ni ni tengok ni. Ni.
สปังละหมูใช่ไหม
Oh, ya setengah lembu.
แกบอกเนี่ยคือรอยที่มันลงเห็นปะคือพี่เขาเจกระทิงที่พี่เขาโบกมือ อ๋อ
Duk kat WhatsApp tu ada.
หญ้ามันสูงแต่มันอยู่แถวนั้นเฮ้ยนั่นมันค้างนี่ว่ะอยู่บนต้นไม้สูงเนี่ยโหเห็นไหมไปละไปละป่าฮาลาบาลานี้กว้างมากมันติดกับไอป่าของมาเลเซียด้วยตอนนี้ผมอยู่ที่คลองน้ำใสซึ่งผมจะเดินทางกลับบ้านแล้วโอ้โหมันเป็นอะไรที่เอาตรงๆไม่มีใครเละเท่าผมเลยเนี่ยดูดิอย่างเละดูสภาพแต่ละคนก็สะอาดกว่าผมอะนั่นแหละครับตอนที่ผมบินโดรนตะกี้เนี่ยนะโหผมเชื่อเหลือเกินช่วงน้ำเยอะมันจะสวยมากๆแต่น้ำลดมันก็มีเสน่ห์อีกแบบหนึ่งนะมันไม่ได้เห็นโขดหินเห็นรากต้นไม้เห็นนู่นเห็นนี้นะมันก็สวยคนละแบบซึ่งความสมบูรณ์เนี่ยถ้าเพื่อนๆได้ดูต้นไม้เนี่ยความทึบหนาของสีสีเข้มอะไรอย่างเงี้ยสัตว์รอยเท้าสารพัดรอยเท้าเนี่ยมันสมบูรณ์มากๆผมไม่แปลกใจทำไมที่เขาถึงเรียกว่าเป็นอเมซอนแห่งประเทศไทยแต่ถ้าถามว่าจะให้เหมือนแบบนั้นเป๊ะๆเลยอ่ะผมว่ามันเทียบไม่ได้แล้วยังไงไม่มีช่วยอยู่แล้วปีรัญญานาคอนด้าถูกต้องปะเราก็เป็นเสน่ห์อีกเสน่ห์หนึ่งที่ที่หนูไม่มีมันต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมอยากขอบคุณทางผู้ว่าจังหวัดยะลาก็ขอบคุณจังหวัดยะลาขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยที่ทำให้ผมมี มีวันที่ดี มันได้เยอะได้ฟังเรื่องคอมมิวนิสต์ผมไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะให้ทุกคนเข้าใจความรู้สึกผม คือทุกคนต้องมาสัมผัสได้ด้วยตัวเอง การมาทริปนี้อ่ะมันไม่ใช่คนทั่วไปจะมาได้ง่าย แต่ถ้าเพื่อนติดต่อติดต่อล่วงหน้าอะไรอย่างเงี้ยเขายินดีต้อนรับเพื่อนๆแน่มาสัมผัสถึงเสน่ห์จังหวัดยะลา คลิปนี้ผมขอจบเพียงแค่นี้ครับแล้วเจอกันใหม่ครับบายขอเดินทางกลับก่อนเดี๋ยวกลับไม่ถึงบ้าน ไปกลับกัน